เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้แม่อู๊ดมาเจอหมึกกรุบอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามีทั้งสองรสเลยนะคะทุกคนนี่แม่อู๊ดจะซื้อไปให้น้องเฌอเบ็ทบ้างนะ แต่ของออมเล็ตซื้อไปหลายห่อแล้ว วันนี้เอาของเฌอเบ็ทบ้างนะคะ แม่อูเหมาไปหมดเลยนะคะ 12 ห่อนะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าน้องเฌอเบ็ทจะดีใจไหม เพราะว่าเขาอะพยายามกินหมึกกรุบอะค่ะ สีแดงที่มันเผ็ดอะค่ะที่ออมเล็ตกินนะคะ พยายามกินให้ได้ แม่อูก็รู้สึกว่าสงสารเขา เดี๋ยวไปดูสีหน้าของเฌอเบ็ทนะคะว่าเขาจะดีใจไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็กลับมาจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่อูมีของที่จะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทดู
อะไรคะ
เฌอเบ็ทรู้แล้วใช่ไหม อย่าบอกพี่ออมเล็ตนะ
คืออะไร
ใบ้หน่อยไหมใบ้หน่อยไหมใบ้หน่อยไหม
ไม่ใบ
ใบ้หน่อยไหมเฌอเบ็ทใบ้ไหมฮะ
หมึก
หมึกอะไร
กรุบ
หมึกกรุบอีกแล้วเหรอ
สีส้มทำไม
สีส้มอะไรก็ต้องสีแดงดิ สีส้มมันจะเหลือเหรอ
ส้ม
ออมเล็ตเห็นแล้ว
ไม่เห็นอันนี้อเมดเดาเพราะว่า แม่อูไม่เคยเอาสีส้มมาเลยอเมดก็เลยลองเดาสีส้มมา
แล้วออมเล็ตเคยเห็นในเซเว่นมีสีส้มเหรอ
ไม่
ไม่เคยมีเนาะ
แต่เคยมีแค่แต่เห็นแค่อันเดียว
หรอ แล้วอันนี้ซื้อให้น้องเฌอเบ็ทคนเดียวเลยนะออมเล็ตออมเล็ตโอเคไหม นี่ซื้อมา12ห่อ นี่เยอะมากเลย ดูหน้าออมเล็ตนะ ดูหน้าออมเล็ตหน้าออมเล็ตก็จะซีเรียสนิดนึงนะทำไมอะออมเล็ต
แล้วมันเป็นแล้วขอหนูด้วยนะหมา
ออมเล็ตอยากกินเหรอสีส้มอ่ะ
หนูก็อยาก
อ่ะพูดดีๆดิทำดีๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส
หนูก็อยากกินค่ะ
อยากกินไหม
อยากกินค่ะ
นี่อ่ะดู เห็นไหมเยอะเลยออมเล็ตถือดีๆดิถือทั้งถุงได้ไหม นี่มีทั้งถุงมี12ห่อแม่อุ๊กินไป1ห่อนะคะหมึกกรุบนะคะ นี่เฌอเบ็ทจะพึ่งค่ะรสนี้มันเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
มันจะแสบนิดนึง
หนูชอบรสนี้
ฮะ
หนูชอบรสนี้ค่ะ
จะแสบนิดนึง เอาเราขอลองชิมหนึ่งห่อนะ
ออมเล็ตก็กินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ขอลองกินหน่อยเอา
อ่ะแล้วแกะมาให้เพื่อนๆดู แม่อุ๊กินวันเนี้ย
กินให้ดูค่ะกินให้ดูหน่อย
แม่อุ๊ลองกินวันเนี้ยแม่อุ๊ก็ว่ามันก็เผ็ดนะออมเล็ต
มันไม่ค่อยเผ็ด เผ็ดนิดนึงเดี๋ยวเอาไป
มันก็เผ็ดนะ
ASMR
ASMR รู้ด้วยนะ มา
นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดู
ใช่ละ
มันจะแบบฉ่ำๆมันแบบจะใช้ได้กี่รสชาติสายเดี่ยวสายดื่มสายดูสายด่วน
ไหนแม่อุดูหน่อย ออมเล็ตเป็นสายไหน
เอาเป็นสายเดี่ยวเลย
สายเดียวสายเดียวก็คือเสียวหลุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทุกคนเคยกินนะคะถ้าทุกคนเคยกินก่อนหนึ่งก็ทุกคนไม่เคยกินรสสีส้มกดสอง
พูดเข้าใจไหม ใครกินรสสีส้มกด1ใครไม่เคยกินรสสีส้มกด2ใช่ไหมเฌอเบ็ทโอ้ยรู้จักให้เพื่อนๆ FC กดด้วยเพื่อนๆกดหน่อยนะคะ ถ้าใครเคยกิน ใครว่าหมึกกรุบสีส้มอร่อยกด1ถ้าไม่อร่อยกด2ใครชอบรสไหนพิมพ์มาได้นะคะ พี่วุ้นเส้นไปไหน
เมื่อวานหนูเพิ่งซื้ออันนี้มากิน
เอาเหรอ
หนูกินสีแดงไปสี่ห่อ
โอ้ มันเผ็ดมากกินสีส้มไหมเอามาให้วุ้นเส้นกินหน่อยเดี๋ยวออมเล็ตนี่นะคะ
อันนี้หนูก็กิน
เหรอแม่อุ้ไม่เห็นวุ้นเส้นนานเลยวุ้นเส้นไปไหนมาลูก
อยู่บ้านเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นออกมา
หนู อยู่ในบ้านหนูก็ช่วยแม่ทำงาน
อ๋อ
หนูก็เลยไม่ได้ออก
เก่งมากลูกดีแล้วแหละโตแล้วก็ต้องช่วยเหลือพ่อแม่นะคะเข้าใจไหม แล้ววันนี้ช่วยเป็นไรเฌอเบ็ทคายทำไมลูก
มันโดน
มันหล่นอะไรเธอคายออกมาฉันเห็น เป็นอะไร
เผ็ดเหรอ
เผ็ดหรือว่าไง
สีส้มไม่เผ็ด
<laughs> สีส้มไม่เผ็ดนะแต่แม่อูว่ามันก็
มันก็
เผ็ดอยู่นะ
แสบๆลิ้นอยู่
ระวังเสื้อเลอะนะทุกคนระวังเสื้อเลอะ
อร่อยนะ
เผ็ดไหม
อร่อย
แม่อูว่ามันเผ็ดน้อยหน่อยนิดเดียวเองใช่ไหม
พี่มันก็ตัดผมแล้ว
วุ้นเส้นตัดผมเหรอ วุ้นเส้นตัดผมใช่ไหม
ตะวัน
ขนาดอยู่บ้านใกล้กันนะคะแค่บ้านพี่วุ้นเส้นอยู่ตรงนี้นะยังไม่เคยเจอวุ้นเส้นเลยนะเอาจริง เงียบมาก แม่อูไปถาม น้าน้อยว่าวุ้นเส้นหายไปไหน น้าน้อยก็บอกว่าอยู่บ้านนั่นแหละ คิดถึง อ่ะใส่ลงไปเลยลูกในขยะใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวแม่อูเอาขยะไปทิ้งโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกินหมึกกรุบของน้องเฌอเบ็ทของน้องเฌอเบ็ทคนเดียวน้ำเล็ดหอมเล็ดกินไม่ได้ โอเคไหม ของน้องเฌอเบ็ทคนเดียวนะโอเคไหม
สองห่อ
ดูหน้าเฌอเบ็ทแดงมากเลยดูทุกคน เผ็ดอะ
เผ็ด
เผ็ดอะต้องไปเรียกมารีน่ามาด้วยนะเพื่อมารีน่ากินเป็น เอาเหรอเมื่อวานแม่อูเห็นนะ
มารีน่าไม่เมื่อวานมารีน่ารู้
อ๋อโอเคเฌอเบ็ทปิดคลิปให้แม่อูหน่อยค่ะ
กดไลค์กดติดกด subscribe ช่อง SHERBET FUNNY ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะพี่วุ้นเส้น